อ่าไม่มีเหลือแล้วครับนะโล่งโจ้งนะครับ วันนี้ เขารื้อไปแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โหนะค่อยๆรื้อนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ รื้อออกไปก็รื้อมาแล้วก็ขนไปด้วยนะครับ มันก็เหลือน้อยนะ ก็จะไม่เหลือแล้วต่อไปนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมอชาแนลด้วยนะคะ
นี่คือซอย ซอยหมู่บ้านเศรษฐีนะครับเนาะ
ขอบคุณนะคะพี่แดงก็มาส่งตามกัน
อ่า ซอยหมู่บ้านเศรษฐี
นะคะกดไลค์กดแชร์สมอชาแนลด้วยนะคะสวัสดี
ไม่เหลือแล้วนะหมู่บ้านเศรษฐีเนี่ย เพราะเขามีตังค์แล้ว แล้วเขาก็ย้ายไปที่อื่นแล้วเนี่ยนะครับเนาะเศรษฐีเขาร่ำรวยแล้วก็ไปที่อื่น เนาะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าก็หมู่บ้านเศรษฐีนะเขาตั้งไว้ไง
อ๋อเหรอ
อ่า ที่นี่เป็นซอยเศรษฐีนะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหมเขาตั้งไว้ซอยเศรษฐีเพราะว่าคนเขามีตังค์มีรวยแล้วเขาถึงไป
ใช่ อ๋อ อ๋อ
ย้ายออกไป
อ๋อฮะ
แสดงเขามีตังค์
อ๋อ
เห็นไหมหมู่นี่คือซอยเศรษฐี
อ๋อ ใช่ใช่
แต่ตอนข้างในเนี่ยไม่เหลือแล้วนะเหลือแต่ตอเหลือแต่ไอเศษสลักหักพัง
อ๋อเหรอ อ๋อฮะ
เหลือแต่ซาก
อ่ะเหลืออ่าเหลือแต่ตำนาน
ใช่ตำนาน
เหลือแต่ความรุ่งเรืองสมัยก่อนนะมันจะเป็นตำนานไปแล้วตอนนี้
ใช่ เป็นตำนานซอย
ซอยเศรษฐี
อ่าซอยเศรษฐี
เศรษฐี พ่อซอย
ผลสุดท้ายเหลือแต่เศษมัน
<laughs> เหลือแต่เศษมัน
อ๋อเหลือแต่เศษมาเลยซอยเศรษฐี
ถูกต้องนะครับตา
ผีน่ะไปแล้ว
เหลือแต่เศษไม้โอเคผีไปแล้วโอเคพูดดีก็ถูก
ไปแล้วนะครับนะ อ่า
มีแต่
อยู่เหมือนกัน
ตาเหมือนพูดถูก
คนรวยเลยอยู่นี่นะ
ทำไมพูด
แล้ว
มีแต่คนรวยเลยอยู่นี่นะ
ถูกจัง
นี่ไงซอยเศรษฐีไง
อ๋อเหลือแต่อะไรนะ
คน ซอยเศรษฐีน่ะเศรษ
ฮะ ซอยเขาเรียกซอยเศรษฐี
ฐีน่ะไปแล้วเหลือแต่เศษ
เขาว่างั้น เหลือแต่เศษเนาะผีไปแล้วนะเหลือแต่เศษโอ้
ครับเหลือแต่เศษ
ก็ทำไมเดี๋ยวตั้งข้อ
ผีน่ะไปแล้ว
อ๋อนี่มันเป็นตำนานนะเอาพูดถึงตำหลังมันเป็นตำนานเนาะเออ
ความใหม่ก่อนเด้อ พ่อบอกใหม่สิเดี๋ยวจะตั้งข้อนี้ก่อนนะ
เหลือแต่ตำนาน
ขึ้นไลฟ์ข้อนี้ก่อนเลย
โอ้โหนะครับเหลือแต่ตำนานจริงๆหันไปทางไหนก็เหลือแต่ซากนะครับทางนี้ก็ซากนะไม่แทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
โอ้
มีแต่ต้นไม้นะครับโอ้โหนี่นะ
ซอยเศรษฐี เหลือแต่เศษ
ไม่เหลือแต่ก่อนนี่เย็นๆมาแล้วฟังเพลงนะครับเนาะ
เจื้อแจ้วเสียงไลฟ์สดแข่งกัน
อ่าปู่ อ่าปู่ปริจิตนะครับโอ้โหนะ
มีรำ
ลำ
ซอย
มี
มีลำนะ
เศรษฐี
ฟ้อน
ครับ
กลายเป็น
มีเรา
อ่า
มียูทูบมานั่งไลฟ์นะครับตอน
ตำนานไปแล้ว
อ่าเห็นไหม
นี้ก็เงียบกริบ
เงียบกริบนะครับตอนนี้ เนาะ ซอยเศรษฐีนะครับเนาะ
ซอยเศรษฐีกลายเป็นอะไรนะพี่แดง
เหลือ ฮะ
ซอยเศรษฐี
เหลือแต่เศษ
เหลือแต่เศษ
อ่ะอ่าผีไปแล้ว
เขาบอกว่าซอยเศรษฐีเหลือแต่เศษ
ผีไปแล้วเหลือแต่เศษนี่เห็นไหม
ตัวตัวไหนมันเป็นผีน่ะเขาเอาไปหมด
อ๋อใช่ไหม
เออเหลือไว้แต่เศษมัน
อ๋อข้างในนี่เห็นแต่เศษเยอะเลยนะ
อืม
โอ้โห
ครับนี่ตาว่าอย่างนั้นนะครับนะโอ้โห
พ่อทำไมพูดถูกเถอะเนาะ
ทันสมัย
เพราะว่าเคยอยู่
สวัสดี
นะเนี่ย
มาหึงครับ
นะคะสมรชาแนลสมรชาแนลค่ะซอยเศรษฐีกลายเป็นตำนานแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
อ๋อใช่ไหม นี่เคยอยู่กันมาแล้วรู้รู้กันดีนะว่าเศษคืออะไรนะครับเนาะเศษจริงๆเออ
ซอยเศรษฐีเหลือแต่เศษอะไรพ่อ เศรษฐีไปหมดแล้วเหลือแต่เศษอะไรคะ
ไอ้เศษพวกที่เอาไปไม่ได้ครับ
ตั้ง ชื่อนี่โอ้โห
ประเภทเศษกระเบื้องหรือเศษอะไรต่างๆนั่นนะ
อืม เขาไม่เอาไปแล้วอืม
กลายเป็นตำนานซอยเศรษฐีใช่ไหมคะ
ไม่ ยังมันยังดีเลยยังยังยังเหลือ
โอ้
เหลือเศษให้ดูจาก
ยังเหลือเศษมัน
เหลือเศษมันเนาะ
หน้าเหรอ
อืมพอ
เออ
อ๋อ
พอจะได้พูดว่าซอยเศรษฐี
ซอยเศรษฐีได้เนาะอ๋อซอยเศรษฐีกลายเป็นตำนาน
เอาซอยเศรษฐี นะครับเนาะ
ว่าเธอเขามาถามว่าซอย
นะคะ
เออ
เศรษฐีเข้าตรงไหนเข้าตรงนี้ แต่มันเหลือแต่เศษแล้ว
อ๋อตรงนี้เนาะ โอ้โฮเหลือเศษมันเนาะถีไปแล้วเหลือแต่เศษ
เพราะว่ากลายเป็นตำนานไปแล้วเนาะ อืมตา
เพราะว่าซอยเศรษฐีกับไอ้องค์ปู่นี่มันเกิดเกือบ
เออ อา
เกิดขึ้นพร้อมกัน
ใช่ไหม
เกือบพร้อมๆกัน
เนาะ
แต่ว่าคนน่ะมาพร้อมกัน
อ๋ อ
แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยสร้างทีหลัง
อ๋อสร้างทีหลังอืม
มีสร้างทีหลังไปก่อนใช่ไหม
ครับ แต่ว่าคนมาแต่แต่พร้อม
อ๋อ
อืม
องค์ปู่นั่นแหละ
อ๋อสร้างทีหลังแล้วไปก่อน
โอ้ ตอนนั้นสร้างโดยที่ไม่มีการทักท้วงกันเลยเนาะ
ครับมา
เออปล่อยให้สร้างกันสร้างกัน
เออ
โอ้โฮ สร้างกันโอ้โฮ
โอ้โหสร้างใครอยากได้ใหญ่ก็สร้างใหญ่ใช่ไหม
อย่างเร็วมากสร้างเร็วมาก เออ อยากใหญ่ อยากแค่ไหนก็สร้างเล็กแค่ไหนก็สร้าง
อยากได้เยอะก็
ใช่ไหมโอ้โฮ
เออฮะ
ไม่สนใจว่าเหตุการณ์ภายภาคหน้าจะเป็นยังไง
เออไม่รู้ว่าจะรื้อไปยังไงไม่
เออ
ไม่รู้ฮะ
คิดเลยเนาะ
อ่า พี่เขียวแกบอกว่าก่อนแกจะมาที่นี่นะแกคิดอยู่
อือฮะ
สาม เดือน
อ่า
อือฮะ
เออ แกคิดอยู่ สาม เดือนว่าจะมาสร้างที่นี่
ใช่พอสร้างเสร็จแล้วไปไง
แต่พอสร้างเสร็จแล้ว แกคิดแค่คืนเดียว แกรื้อเลย
ไปเลย
โอ้โฮ คิดไวมาก ยังงงอยู่
ตอนมาคิดสามเดือน
อายังงงอยู่ ทำไมคิดได้เร็วขนาดนั้น
แต่ตอนไปคิดคืนเดียว
ไอไอไอคนคนที่
ก่อนจะมานะ
อือฮะ
คนคนที่อยู่แถวนี้นะ
อา
เพราะว่าทำยังไงก็ได้ เพราะมันใกล้
อ๋อ มันใกล้เนาะเออ
ครับ
ไม่มีปัญหา
อย่างพ่อพื้นนี่มันใกล้
อ๋อไม่มีปัญหา
มากแล้วก็เอามากก็เอาไปแค่นี้
เอาไปแค่
อ้อจบ
อย่าง
นี้
ใช่ไหม
พวกผมนี่มากก็เอาไปแค่นี้แค่
อา
แต่คนข้าง
กิโลสองกิโล
แต่อันนั้นคนเขาอยู่ไกลมาก
ใน
คนอยู่ไกลแบบนี้นี่
โอ้โฮ
อย่างโคราชอย่างนี้ใช่ไหม
ลำบากน้อยเนี่ยนี่แบบนี้เนี่ย
เออ นู่นเขาอยู่กรุงเทพ อยู่อะไรอย่างงี้เนี่ยเขามาสร้างอะ
นี่ก็อยู่กรุงเทพเลยรู้ไปไงอ่ะ
อืม
เออ
มันคุ้มไหม
แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาคิดอยู่ สามสี่เดือนว่าเขาจะมาสร้างดีไหม
เออ
แต่เขาปลงตกคิดแล้ว สาม เดือน เขา ส สรุปแล้วว่าเขาจะมาสร้างที่นี่ พอสร้างเสร็จอยู่ไม่ถึงเดือน
อืม
ไปเลย
คิดแค่คืนเดียว
ไปก่อนรื้อแล้วเหลือแต่ซากพี่น้องเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดู
รื้อเลยไปคืนนั้นด้วยนะครับ อา ไปคืนนั้น
แสดง
สามเดือน
ด้วย
คนคนที่คน
แต่รื้อไป
เออผมถาม
ที่ ไม่ไม่ได้หาข้อมูล
ตอน อ๋อ นั่นน่ะสิ
มันต้องหาข้อมูล
ตอนแรกเขาถามว่า เขาถามผมว่าอยู่ไหม เขา ผมบอกอยู่ ผมยังอยู่ที่นี่ โอ้ เป็นเพื่อนกัน เขาพูดงี้ เป็นเพื่อนกัน
จ้า
ที่ไหนได้คืนเดียวหนีไปแล้ว
ตื่นมาไม่เห็นแล้วใช่ไหม
โอ้ หนีไปแล้วแค่คืนเดียว
เออ
ผม ผมมาดูอีกที อ้าว เหลือแต่ตอ
เออเหลือแต่
ไปหมดแล้ว เหลือแต่เศษ
เหลือเหลือแต่เศษ
เออสลักหักพัง
ผีไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว แล้วก็บอกจะอยู่ด้วยกัน เขาบอกอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ
เออ
เขาว่างั้น
เพื่อนกันนะพี่แดงพี่แดงเหรอ
เห็นไหม เออ เขาบอกอยู่เป็นเพื่อนกัน อย่าหนีกัน อย่าทิ้งกัน เขาพูดแบบนี้
อ่ะ
กันอย่างนั้น
ที่ไหนได้
มันคือคือมันอย่างเดียวแหละครับ
เออ
คนจะนี้นะถ้าถ้าองค์ปู่ยังอยู่นี่ก็อยู่นี่แหละ
ที่ไหนได้ เอออ๋อ ก็ยังอยู่เนาะ
ครับ เพราะว่าเพราะว่าจะจะอยู่ผมคิดว่า
โอ้โฮ เออ
คนคนก็จะมาอยู่
อ๋อ คือจะมานี่ขอให้องค์ปู่อยู่
เอาสาสาเหตุสาเหตุที่คนจะมานะเพราะพอมันโควิดเนี่ยมันจางแล้ว
อ๋อ เออ อ้าว มันจางแล้วอ๋อเข้ามาอยู่กันเนาะ
เออคนก็ไปไปมามาก็ได้
ค่ะ
อา
คนก็เริ่มมาแล้วนะ
แต่ก่อนนะเขาบังคับว่า
ฮะ
มาไม่ได้กลัวโค
อา
ค่ะโควิด
วิด
อ้อ ใช่
แม่ได้เห็ดเนาะ
อา
มันเป็นอย่างนั้น
เหรอ
เออถ้าถ้าองค์ปู่ยังโควิดหายนี่
อ้อ ยัง
แต่คนเขาก็ไปไปมามา
อา อ๋อ เขาก็ยังอยู่กันอยู่
ใช่
เขาก็ยัง
ไอ้ไอ้คนที่เขาปลูกแล้วก็ยังอยู่กันอยู่อ๋อ
เออเขาก็ยังอยู่แต่บ้านนี้คนยังอยู่องค์ปู่ยังอยู่
อา อ อา
คนที่เขามาเขาก็มามานี่ก็ไปเตางอยไปอะไรก็ไปมันหลายที่มันไกล
อ๋อ อ้อใช่ไปได้ใช่มันมัน ไป ไปได้หลายที่เนาะอ๋อ
มันไปได้หลายที่บางทีก็มาทั้งเตางอยก็มานี่เยอะเลยก็กลับไปมันไกลๆนะ
อ้ออ้อ โอ้โฮ นี่อะ
ถ้า
กลายเป็น
อื้อฮือ
องค์ปู่
ตำนาน
ถูกต้องเลย
ยังนี่ผมว่ามีคนมา
มีคนมาอีก ไม่ต้องกลัวมาเรื่อย
ครับมีแน่นอน
ๆ มีมาเรื่อย
ครับ
ๆ แต่นี่จะมาดูอะไร
ครับ
ผมถามแค่เนี้ยเออ
เขามาดูลาน
มาดูอะไร
มาดูลานไง
เออ มาดูลานมาดู
มามามาดูร่างกับมามาดูเศษ
เอามาดูเศษนะครับโอ้โฮเศษที่เหลืออยู่หรือเปล่าเออ
ครับเศษอะไรเศษสีเศษอะไรก็ว่าไป
มาดู
เศรษฐีซอยเศรษฐี
นะครับ แต่มันก็เห็นวิวชัดเจนมากนะตอนนี้ใช่ไหม
ครับ แต่แต่อยู่นี่มันมันสวยอย่าง
ตอนนี้
อาสวย
หนึ่ง สวยอย่างหนึ่งเพราะเพราะว่าวิวแถวนี้มันเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับ
อ๋อ มันเปลี่ยนอยู่เรื่อยเนาะ
มันเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็มีหมอก
อ๋อ นี่นะอเออ
เออมันเปลี่ยนเรื่อยๆนะนะ
เออ เปลี่ยนเรื่อย ๆเนาะ
มอง
ครับ
เออ
ถนนมองไม่เห็นถนนอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เออเพราะเพราะ
นี่นะครับ
อยู่เป็นภูเขา
แถวนี้วิวมันสวยอย่างเดียวคือมันเปลี่ยน
อ๋อ มันเปลี่ยน
แต่ว่าภูเขาน่ะลูกเดียว
อ๋อ อ๋อ ลูกเดียว
เออลูกเดียวภูหลวงกับภูหลวงภูผาเฮียกับผาเฮียผาเอกกับผาเอก
อา อ๋อ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเปลี่ยนอยู่เรื่อย
อ๋อมันเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะเออ
เดี๋ยวก็หมอกเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อะไรต่างๆนะมันเปลี่ยน
เออ อืม นี่เนาะ ก็ยังอยู่กันนะครับ
อืม
ครับ
คือ คือที่คนอยู่เนี่ย ก็คือว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วล่ะ
ครับ
ต้องอยู่ที่นี่เนาะ
ครับ
ก็ยังอยู่กันอยู่
เนาะ
ก็ยังให้กำลังใจกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
อา ยังอยู่ที่นี่กันอยู่นะ อืม ก็
อย่างอย่างบ้านลุงบ้านลุงเราก็อยู่นี่
ถือว่า อา เห็นไหม
บางทีก็มาก็มาบ้านมานอนก็ได้
อา ใช่ไหม
คืนสองคืนแล้วก็ไปไปโน่นก็บ้านคือเก่า
อ๋อใช่ไหมอาอ๋อใช่ไหมนี่แหละ
บ้านเหมือนเดิมเนาะ จะไปตรงไหนกับบ้านเนาะ
อา
ไปนะตรงไหนก็ได้
กลับมาก็เป็นบ้านเหมือนเดิม
อืม กลับมาก็เป็นบ้านนะครับอา
เก่า
อยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะนี่นะ
อ่าพ่อฟื้นแต่รู้ไปไป
อา
ร้านนี่
อืม
พอพูดแล้วไปแล้วก็ไปแล้วก็บ้านเราก็อยู่นี่แค่ประมาณ
ก็เลยก็
อ๋อ
สองสามกิโลนี่
ใช่ไหม
ครับ
ใช่
อ๋อ
ไม่ต้องลงทุนผมจ้างเป็นหมื่น
โอ้โฮ นะครับเนาะ
เขา คนอื่นเขาต้องจ้างทีหลังหมื่น
เดี๋ยวครับเมื่อห้าอาบน้ำก่อนครับ
อา อ๋อ จะไปอาบน้ำนู่นอ้าว
เอาไปจะไป
แล้วที่นี่น้ำไม่มีเหรอ?
มีอยู่ครับมันน้ำมันอยากน้ำอยากอยากเหนียวครับ
น้ำมัน
อ๋อ เหนียว
เหนียว
อ๋อ
อาบ่เฮงเลยมันห้อนนะมันเหนียว
อ๋อ มันร้อน
อ่า ไอ้เตี้ยเจ้านะ
อ๋อ
เตี้ยเจ้าอ่ะ อุ้ยเตี้ยเจ้าวิ่งข้ามถนน
โอ้โฮ นะครับ อ เตี้ย
ไปเรียกมันมาเลย
เออ มันไม่มาหรอก
ข้าม
ปล่อยให้มันมั่งเลยอะ อะ
เตี้ยข้ามถนนเลย
อื้อฮือ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
นี่นะครับเอฟ ซี นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ